สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นแนว สายประกวด ก็ รถประกวดอย่ากวดเชียว
ใช่
จมไม่นะครับ เห็นสภาพแบบนี้ ก็การันตี เต็มตะกร้าเลยนะ แต่ผมก็จะ ให้น้องเขาบอกรายละเอียด ชุดล้อก่อนเลย นี่น้อง
ดีครับ เจออีกแล้ว
ใช่ คลิปที่แล้วที่ว่าลงราคารถ
ก็ปล่อยไปแล้ว
TZR
ครับก็
ก็ได้มีคน
มีคนมาตามมาจาก
ซื้อไปแล้ว
YouTube ก็มาซื้อไปแล้ว
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า อันนี้รถร้านครับ
อันนี้รถร้าน
ใช่รถที่ร้าน
ล้อก็จะเป็น
ล้อคอมดาวครับ
ล้อคอมดาว
ล้อคอมดาวปีเก้าครับปีเก้า ปีเก้าตัวตอกครับ
ตอนนั้นได้มาคู่เท่าไหร่
นี่คู่1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาท ได้เมาส์ได้มาเท่าไหร่ครับ เมาส์
เมาส์ก็850ครับ
850
ครับ
ไม่มีตัวนี้เนาะอันนี้
ครับอันนี้ซื้อร้านพนมซื้อมา400ครับ
400
ค่าจาก400แล้วก็น็อตทองตัวละ50 บาท
ครับผม
แล้วจานก็เป็นจานนิชินครับ
จาน
อยู่ใน
ไว้
น่าจะให้ไปแล้ว
ครับผม คันนี้ก็
จาน
ถือว่าเป็นเสือสนาม
ใช่ครับก็ได้แทบทุกสนาม แล้ว ก็จะมีหลอดทอง
นี่
ครับเผา ก็จะเป็นเผา น็อตทองครับ หัวสองฝั่ง เผานี่ซื้อมา400 450ครับเผาล้อ450
450 แล้วโชคนี่เป็นสเตทเนาะ
สเตน6ครับติ๊กเกอร์หลุดไปแล้วล้างบ่อยจัด
<laughs> ได้มาเท่าไหร่นั่น
สเตนนี้ตัวนี้งานเกรดต่ำครับได้มา600กว่าบาท
600 กว่าบาท
แต่ตอนใส่ต้องไปตัดโฉกเยอะเลยเพราะสเตนมันสูงอะสูงอย่างนี้เลย
อ๋อ
สูงมากครับ
เฮ้ยอันนี้นี่ขนาดเจาะแล้วนะ
ใช่ครับมันสูงมาก็ต้องไป ตัดโชก ตัดแกนใหม่ ครับ แล้ว
ฝั่งนี้
ตอนนี้ก็
ก็ทั่วไปเป็นดุมตรงรุ่น
ประมาณนี้ ดุมตรงลุ่ม ชุดหัวเครื่องก็จะมี
เ
ซ้อนอยู่
ดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดเครื่องกัน
โอเค
ต่อไปผมจะข้ามไปล้อหลังเลย นี่
หลังก็เป็นปลาค้างครับ
เป็นปะแต่ที่แน่ๆเลยอะแปลงดิสเนี่ยก็ต้องไปพึ่งของพวกโซนิก
โซนิก ครับ จะใส่ไอ้นี่ก็ได้นะดุมเวฟ125ตัวที่มีดิสมาจากตู้น่ะ
อ๋อ
แต่มันจะห้ายากหน่อย
หายาก
อันนี้เราก็
เพราะตัวนั้นเหมือนจะใส่กระทุงได้ด้วยเนาะเพราะกระทุงมันจะอยู่ช่วงนี้
ใช่ ใช่ครับ อันนี้เราแปลงก็ต้องห้าโซนิกมาแปลง อันนี้ ชุด
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่อ่ะทำไมหลังเป็นนิชินข้างหลังเป็นแมมโบ
อ๋อมันไม่มีค่ายครับ
อ๋อไม่ขาย
มันมีค่ายแต่ค่าจับไม่ได้
อ๋ออ้าวรูไม่เหมือนเหรอ
ไม่มันตรงนี้ครับมันกว้างถ้าเราซื้อเมาอ่ะเราต้องห้าสั่ง
อ๋อ ผมรู้แล้ว
ใช่มันเป็นที่ค่าเรา
ครับ อ่า
ที่ร้านมีจะค่าอย่างนี้เราก็ต้องจับอย่างนี้มาใส่ ครับ
ชุดหลังเนี่ย
ชุดล่างนี้
เมาได้ไอ้ปลักข้างได้มาเท่าไหร่ปลักข้าง
ผมซื้อรวมเลยทีเดียวไอ้พวกนี้ด้วย พวกนี้ผมซื้อรวม5-6
อ๋อ
พันนะครับซื้อรวมเลยทีเดียว
อาร์มก็เป็นอาร์มหนุ่ย
อาร์มนุ่ยครับ
เป็นทรงไข่เนาะ
ตรงไข่ยืด2 นิ้ว
ส่วนโชค
โชคเป็นโอ้โหนี่ rare item เลยครับไคยาบ้า
เดี๋ยว
โชคไคยาบ้าครับ
ใช่
ตัวนี้8,000 กว่าบาทครับ
อ้าวนี่โชคแท้
โชคแท้ครับโชคไคยาบ้านี่ที่เข้าห้างที่มัน rare เพราะว่ามันมีเป็นค้างอะครับ
มีเป็นข้าง
ข้างขวา ข้างขวาเดียว
อ้าวเหรอ
พวกก็เอาข้างขวาใส่ข้างซ้ายดูพี่ดูติ๊กเกอร์ฝั่งซ้าย
อ๋ออ้าวแล้วมันไปอยู่กับพวกรถอะไร
พวกก็ไม่รู้มันเป็นรถของญี่ปุ่นอะเก่าญี่ปุ่นอะ
เหรอ
ใช่ครับ
เออใช่สติกเกอร์มันจะอยู่ด้านในนะ
ติ๊กเกอร์นะ
แสดงว่าด้านนอกไม่มี
ไม่มีครับ
นี่
เพราะมันเป็นโชว์ข้างเดียว ต้องซื้อเป็นค้าง
อันนี้ก็เป็นบางโซ่
โซ่ครึ่งเสี้ยว
เป็นงานฟิล์มลอยน้ำนะครับ
ครับฟิล์มทั่วไป
นี่ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ปัดเงา
อันนี้ปัดเงาครับแต่ส่วนขาตั้งส่งชุบ อันนี้ชุดล้างส่งชุบมาเลย
และอันนี้นี่
อันนี้แปลงเองครับ
คือตัดของเก่าออก
ตั้งเก่าทิ้งแล้วก็แปลงเอง
อันนี้ก็เชื่อมติด
เชื่อมติด
แล้วก็ไปชุบ
แต่ตอนนี้มันมีอันนี้แล้วมีทำสำเร็จแล้วอย่างเงี้ย
เห็นเขามีขาย
ใช่แต่ตอนนั้นไม่มี โลโก้ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจไปหรอกจอดรถจอดล้มทับกัน
อืม
ทะเลาะหมดเลย
ครับผมสเตอร์คันนี้เป็นสเตอร์เดี๋ยวผม
เออ น่าจะ28มั้ง30ครับ
30
30หน้า15หลัง30
ก็จะสังเกตได้ว่าปั๊มกระทุ้งดิดหลัง
ใช่
ทำไมมันมาโผล่ตรงนี้
เราเดินสายยาวมาเลยครับ
เออ
คือตัวนี้มันเป็นรถหัวฉีดแล้วพอแปลงเป็น ตัวคาบูอะผมแปลงเป็นคาบูมันจะมีกล้องมันใหญ่กว่าเดิมมันทะลุเฟรมขึ้นมา
อืม ครับอ๋อ
เราก็เลยเอานี่มาวางแทน
ทำไมถึงใช้ขบวน
ตอนนั้นทำร่างถนนไง
อืม
ก็อยากบาร์เข้ามั้ง
ก็คือทรัพยากรเรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้ก็เดินสายยาวมานี่เลยพอกระทงเราซ้อนอยู่นี้
ใช่ยาวนี่กระทุ้งเป็นของโซนิกเนาะ
โซนิกครับโซนิกยกมาเลย เรื่อง
อันนี้เป็นอลูไดเอ้ยเป็น
เป็น
สแตนเลส
เตนเลส
ไดสี
ไดซี่ครับ
ได้มาแพงไหมตัวนี้
นี่300กว่าบาทครับ
300 กว่าบาท
แล้วก็ตัวนี้ ไดซี่เหมือนกัน
ได้สีเหมือนกัน
ก็ตัวนี้ก็400
400กว่าบาท
ครับอันนี้ก็จะเป็นชุบ ส่งชุบมาเลยครับงานที่เป็นสีดำที่เป็นสีดำห้องเดิมส่งชุบมาเลย
ครับผม แล้ว นี่
ก็จะเป็นเลกูเลต
แอโรโมทีฟตัวนี้ใช้จริงป่ะหรือว่า
ตัวนี้ไส้ลอกครับ
ใส่หลอกคือเน้
เน้นสวยงาม
นสวยงาม
ครับ
ส่วนที่
กระบัด
ก็คือคันนี้ เวลาผมไปสนามประกวดอะ จะเด่นเรื่องการสะบัด
ใช่ครับ
3ตัว
สามชั้นมาเป็นคอนโด
ก็คืออันเนี้ยเวลาเลี้ยวอะ มันไปทุกตัวนะครับเนี่ยเห็นไหม
ใช้ได้จริงครับ
อันนี้ติดตั้งเองป่ะ
อันนี้จ้างช่าง
จ้างช่างมา
ข้างบ้านติดตั้งครับ เพราะว่าจ้างช่างคนนี้เก่งมาก เขาวางด้วยไง
ดูดิ
เขาวางเสมอกันเป๊ะเลย
คือเวลาเลี้ยวมันไม่เพี้ยนมันไม่เพี้ยนกันนะคือมันไปพร้อมกันนะ
ไปพร้อมกันเลยครับ เสมอกันมาก
กันสะบัดโอลีน
โอลิน
ได้มา
ได้มาตอนนั้นตัวละ800 890ครับ
890
ครับ
ก็คือค่าติดตั้งต่างหากเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ ซื้อบูทมาใส่
ก็คือเดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนี้ นี่
ใส่บูทนี้ก็ซื้อตัวยาวมาตัด
อันนี้น่าจะเป็นบู
ซื้อความสวยงาม บูทล้อ
ทล้อ
มาตัด แล้วก็ค่ากันสะบัดครับค่ากันสะบัดก็400นี่
อ๋อมันซื้อมาก็คือต้องมาเสียตังค์ซื้อตัวนี้ด้วย
มาซื้อเสีย ครับเสียค่าอีก400
ก็คือเลี้ยวปกตินะ
แล้วปกติครับเดี๋ยวสุดล็อกคอได้
ก็คือจะ เด่นในเรื่อง
เด่นมาก <laughs> ในเรื่องการสะบัด
ทำไมไม่เอาข้างหน้าสัก2ตัว
ก็ใจก็อยากจะทำนะแต่มันไม่มีเวลา
แต่ก็น่าเร็วๆนี้สนามสุพรรณ
สุพรรณน่าจะ
ไปแน่
ถ้าใครเป็น FC ก็ตามไปดูกันได้ครับ
ครับผม คือคันเวลาผมไปก็จะเจอคันนี้ได้ที่ 1ที่2ที่1ที่2อ่ะจะอยู่ประมาณนี้แหละก็ดูเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้วก็มีที่หนึ่งที่ต้อง
ครับ เต็มตะกร้า
ก็ประกาศครับ
นี่ประกับ
กับแอคทีฟ
ตัวนี้คือไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ครับใส่สวยงาม
อ่ะแล้ว อ๋อคือเอาไส้ประกับออก
ใช่ครับไม่ได้เอาออกเลย
เอา แล้วมันล็อกอะไรล็อกน็อตเหรอ
ก็ล็อกน็อตตัวนี้เอาล็อก ครับล็อกให้อยู่
สองข้างเลย
ก็ต้องค้างเลย
ข้างเท่าไหร่
ข้างละ400กว่าบาทครับ
400 กว่าบาทเวฟรุ่นนี้นี่เส้นเดียวหรือว่าสองเส้น
เส้นเดียวครับ
เส้นเดียว
เรามาใส่ให้สวยงาม ก็ประกับ400กว่าบาทพร้อมข้องอสองฝั่งฝ้ายไม่เกี่ยวนะฝ้ายแยก ฝ้ายระฆัง ฝ้ายระฆังทอง
ทอ งแป๊ดเลย
ใช่แล้วก็ฝ้ายระฆังนี้เส้นละ200กว่าบาทมั้ง
ก็ต้อง4เส้น
ใช่ครับ
4เส้นก็800 900
ใช่900
ประมาณนั้น มาเรื่องของปั๊มบน เป็น แมมโบ้
เรนโบว์ครับ
เป็นงานเกรดเนาะ
งานเกต
ชุดเท่าไหร่ครับ
อันนี้1,100มั้งครับ
แต่ก็คือหนึ่งเลยไม่รั่วแน่
ไม่รู้ครับใช้ได้
เพราะ คันนี้ผมเห็นนานแล้วก็คือจะทรงนี้ตลอด
อยู่งี้วางงี้เพราะ
ปั๊มบนก็คือตัวนี้ตลอด
ใช่ไม่เคยรถแทบไม่เคยได้หยิบใช้เลย
<laughs> ก็คือลูกยางไม่มีการตายเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่มีบัวไม่มีอะไร
ไม่บวมครับ
มีมาพร้อมตัวนี้ปะ
ไอ้ตัวนี้ซื้อแยกครับซื้อกระปุกแยก พอฝ้ามาเป็นฝ้าเดิม
กระปุกก็เป็นของ CCT
ใช่ ก้อนก็จะมีแคปล่าเอ้ยคาร์บอน
เป็นคาร์บอนแท้นะ
คาร์บอนแท้ครับ
แต่เขาขายกันเท่าไหร่
อันนี้ จำไม่ได้แล้วครับนานเลยอะ
ตก
แรกๆเลย
อันนี้เป็นลาย2
ตั้งแต่ยังไม่ประกวดเลย ใช่ครับ
ส่วนอันนี้เป็น ทอมแคท
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรเลย
ทอมแคทก็คือเพื่อนๆที่ติดตามผมตั้งนานก็จะรู้ว่าเพจผมก็จะมีเกี่ยวกับ สอนทำช่อง YouTube ผมก็จะมีสอนเกี่ยวกับทำคาร์บอนด้วย
อืม
เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ลองย้อนไปดูครับ
อ๋อ ครับแล้วก็ ท่อ ท่อก็จะเป็นของช่างแบงค์นครสวรรค์
อันนี้เป็นผ่าเปิดหรือว่า
ผ้าเปิดครับแพ้หนักๆเลยอ่ะ
คอน่าจะ28มั้ง
<laughs> 28แต่เสียงนี้หูแตกเลย
แต่คันนี้ อย่างที่เราเกริ่นตอนแรกนะ
เดี๋ยวประกวดอย่ากวนนะ
เห็น คือรถประกวดอย่าไปกวดเพราะว่าความแรงเขา
ความแรงก็โอเคแหละ
ก็เห็นว่าไปกวดกับ125มา
ครับ125ก็ รถน้องก็วิ่งวิ่งจมอยู่
แต่เจอคันนี้สวน
ครับเราส่วนกินซ่องซ้ำเศร้าเลย
สเต็ปเครื่องเลย
ก็59ชัก3วาลโซครับ
วาโซนิกลูก
ลูก59
59
ครับ
ไอ้เครื่องลูกเดิมมันอยู่ที่เท่าไหร่
52ครับ
52
ครับ
อุ้ยเพิ่มมา ก็หลายมิลอยู่
59 ก็เป็นลูกโซ่ไซร้อย
จะออกทริปมีผลไหม
ไม่มีครับออกทริปเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกัน60กว่า
ก็คือไม่มีหลับกลางอากาศแต่ก็ต้องอยู่กับคนเคลียร์แลนเครื่องด้วยนะครับ
ไม่มีครับ ใช่ครับ
สำคัญเลย
ต้องอยู่ที่น้ำมันถ้าน้ำมันบางก็ดับ
คันนี้ไล่ไอ้คาบูนี่ก็ น้ำมัน
คาบูผมไล่95
95
แต่เดี๋ยวนี้มันมีไล่E85ก็ได้แล้วนะ ผมเห็นเขาไล่กัน
คาบูเลยนะเมื่อกี้บอกคาบู
อันนี้เอ็นโปครับ
เอ็นโปแท้แน่นอน
แท้ครับ นี่แท้ทอดยันรถเลย
นี่ เครื่องก็ยิงทราย
ครับ
สะอาดนะครับยิงสะอาดมาก
ยิงสายแล้วก็ฝ้ามีเก็บฝ้า สีฟ้าก็ตัวละ200กว่าบาท
ก็คือตัวนี้
ครับ ตัวละ200กว่าบาทก็เป็น400ไม่รวมน็อต
ครับ
จะประมาณนี้
คันนี้ก็รวมเครื่องแล้วรวมอะไรแล้วก็รวมรถด้วย
รวมๆด้วยก็ประมาณ6-7 หมื่นนะครับ
จะ70,000
ครับ ก็
ราคานี้คือได้รถมามือสองหรือว่าอะไร
มือซ่องครับ
อ๋อคือรวมรถมือสองแล้วมาพูดง่ายๆปั้นเริ่มจากศูนย์
ครับ ซื้อรถมาปั้นเราไม่ได้ซื้อรถส้วยมาปั้นเอ้ยเราไม่ได้ซื้อรถส้วยมาทำ
พอเริ่มแรกที่เกริ่นไว้คันนี้คือเป็นรถหลังถนนมาก่อน
ใช่ครับ เป็นรถแรกของรถมาก่อนส่งแบบส่งไม่ได้เลย
ครับ
แล้วเราก็มาบิวใหม่หมดเลย
ก็ต้องฟังเสียงแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน โอ้โหเสียงคือ เสียงโคตรเล้าเลยอะ ภายในก็จะมี
ก็มีไฮดรอลิก ขับเบาะ ไฮดรอลิกขับเบาะ
อันนี้ก็จะเป็นสี
ที่
เหลือบนะม่วงเหลือบ
ใช่ครับก็น็อตก็จะเก็บไปบางจุด
ส่วนในนี้ก็เป็นร้าน แปะ
แปะ
ร้านนี้อะไรเขาเยอะนะ
ถูกด้วยครับ
ใช่
ใช่
และผมก็ไปอุดหนุนร้านเขาบ่อยด้วยคือคนสุพรรณ
ก็
เด็กวัยรุ่นสุพรรณเข้าร้านนี้แทบเยอะ
ต้องไป พูดอย่างนี้ก็สปอนเซอร์ก็ต้องเข้าอ่ะดิ
ก็ถ้าพี่แปะดูอยู่ก็
<laughs>
ทักมาได้นะครับ
ก็โปรเจกต์หน้าก็จะผมก็จะ น่าจะมีฉีดแน่นอนเลยครับคันนี้
ครับ เห็นว่ามีชีดโชว์ชีดคือชีดจริงนะครับชีดโชว์
ฉีดจริงโปรเจกต์กำลังพางอยู่
ครับ
น่าจะไม่เกินซ่องสนามนี้แหละครับน่าจะฉีดแน่นอน
โอเค เอาให้พี่เขาอีกหน่อย
<laughs>
ก็ Facebook เขาตามนี้เลยเนาะแปะอะไรซิง
ใช่ ใช่
ลองไปเลือกสรรหาดูอะไรแต่งได้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ เห็นว่ามีโปรเจกต์แตกแหวกแนว
ใช่
เกินก่อนเลยเกิน
โปรเจกต์ฉีดแน่นอนครับ
ไม่ใช่โปรเจกต์อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ โปรเจกต์ อย่างอ๋อ เมด เมด125ครับเครื่องแดด
<laughs>
<laughs> ลูกผสมครับ เดี๋ยวมีให้ดูครับ
คำว่าเมด125เนี่ยคือเปลือก125ถูกปะ
ใช่ครับ
โครงเป็นเมด
โคเปเมดส่งขี้แถวบ้านไม่ได้อะเจอลูกลาล่าต้องอุ้มอะส่งอะ
<laughs> เดี๋ยวก็ต้องตามไปแล้ว
<laughs> โอเค
โอเค
ถ้าใครอยากดูก็ติดตามช่องพี่เข้าไปเลย
ครับผม
ครับ
ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงก็คลิปหน้า ก็อาจจะตามไปถ่ายเมดแต่ว่าโปรเจกต์เขายังไม่เสร็จนะแต่เราก็อาจจะแอบไปถ่ายก่อน
ใช่ ได้ ก็จะมีแค่เครื่องนะครับที่ยังไม่ได้ยกขึ้น
ครับผม
ครับ
นี่ วารันตี คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม